สาวบุรีรัมย์ในต่างแดนสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่เดรสเดนนะคะ ก็เรากำลังจะไปซื้อไปร้านอาเซียกันนะคะ ไปซื้อของไทยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟเดรสเดนค่ะ ปกติแล้วคือจะต้องถ่ายแต่บังเอิญว่าลืมถ่ายคลิปนี่นะคะสถานีรถไฟของเดรสเดนค่ะ เขาทำใหม่นะคะ ปกติตรงนี้คือจะคนเยอะมาก ตรงนู้นนะคะ ตึกตรงนู้นคือร้านอาเซียค่ะ ร้านใหญ่มากนะคะ เราก็จะไปอีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้คือสถานีรถไฟเดรสเดนนะคะ คือใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ นู่นเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปร้านอาเซียมา ไปซื้อของมาค่ะ นี่นะคะ หมดไป อันนี้ร้านแรก หมดไปนี่ค่ะ ร้านสอง หมดไปสาม สามสิบห้ายูโร เดี๋ยวหาบองก่อนนะคะ รวมแล้วก็ร้อยสิบ ร้อยสิบยูโร ไปซื้อของมาวันนี้หมดร้อยสิบกว่ายูโรนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ